ปลาอะไร ทุกคนเอาคนเรือไปเรือมันพันแล้ว มันพันแล้ว
พี่ฟองพี่ฟอง
มันพันแล้วมันพันแล้วมันพันแล้วทุกคนปลาอะไร
ปรากฏปรากฏ
อุ้ยปลากดนั่นนามาสึนั่นด้วย
เฮ้ยใช่ปะ
ใช่ original นามาสึหายากเนี่ย
เอ้ยใช่ดิ
เฮ้ย ไม่ใช่ blue
เฮ้ยไม่ใช่ปรากฏอเมริกา
ไอไอไปกดอเมริกา <laughs> I want this one โอ้โห ได้ปลากด American catfish ปลากดปลากดกินเหยื่อยางทุกคน ตัวใหญ่ด้วย โอ้ทุกคน ปลากดปลากดกินเหยื่อกุ้ง กินที่พื้นเลย โอ้โหตัวนี้ ถ้าตัวนี้ขึ้นเมื่อวานนะ ได้แชมป์เลย
ได้ลุ้นแชมป์
โอ้โห ปลากด American catfish นะทุกคน กด American catfish นะครับ นี่ ตัวนี้นี่ไซส์ดีไหมทุกพี่พี่โยครับ
โอเคเลย
โอเคเลย แต่ว่าไม่ค่อยดูไม่ค่อยตื่นเต้นนะ ทำไมอ่ะ มันกัดเหยื่อปลอมเหมือนกัน
ใช่ครับ
แต่ว่า
แต่เมนของผมคือปลาแบส
โอ้โหอยากคิดมาก มันกัดเหยื่อนี่ตกปลากดอะเหยื่อปลอมได้ปลากดนี่ก็ดีแล้ว เป็น American catfish นะครับ ตัวนี้เป็น invasive ที่ที่ญี่ปุ่นนะครับนะ
ครับผม
มันจะมีอยู่สองแบบ ตัวนี้เป็นแบบแรกหัวมันจะโตหนึ่งนะครับ
ใช่ หัวโต
โอ้โห American catfish ปลากดอเมริกา เขาไม่ดีใจเราดีใจมาก